ลองไปดู
ได้
เจอแน่นอน
จำได้ไหมว่าซีนไหนจำได้ไหมฮะ
เออ
ปาล์มเขาชูป้ายว่าอะไรนะ
จ้า
จำได้จริงจำได้จริงอ่ะเก่งมากเก่งมาก
จ้า
แสดงว่า forward ดูทุกฉาก skip ดูทุกฉากว่าเอ้ยฉากนี้อยู่ที่ไหนทีนี้ถามต่อ เมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าเกมเนาะ ให้แบบพูดถึงความเหมือนอะไรที่เรารู้สึกว่าเราแบบชอบเหมือนกัน บางทีมันจะมีที่เที่ยวเหมือนกันชอบกินเหมือนกันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเหมือนกันมีไหมมีไหม
จริงๆแล้วมีอย่างหนึ่งครับที่เพิ่งป้ายยาเขาไปได้ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเข้าวงการ
เพิ่งป้ายยาแล้วก็เข้ามาได้
อะไรอะไร
เข้าวงการรถครับ
วงการรถ
โอ้ ชอบขับรถเหมือนกัน
ใช่ครับช่วงนี้ก็ชอบขับรถมาก
ชอบความเร็ว
เพิ่งไปป้ายยาเขามาได้ไม่นานเองครับผมครับ
ใช่ไหมใช่ไหมชอบความเร็วเอาล่ะดูพูดเราไม่เชื่อหรอกว่าซีกันจริงพร้อมไหม
ได้ครับผม
มาเลยขอป้ายนิดนึงกติกาก็คือเราจะมีป้าย1กับ2อ่ะเดี๋ยวส่งให้ทางด้านนู้นคนละอันนะคะเลข1กับเลข2เดี๋ยว
โอเค
จะมีโจทย์นะซึ่งสมมุติว่าถ้าเราพูดถึงว่า เมนู อาหาร ข้อที่1ก่อนเลยเมนูอาหาร ข้าวหมายเลข1ก๋วยเตี๋ยวหมายเลข2คุณหันหลังชนกันได้ไหม ข้าวหมายเลข1ก๋วยเตี๋ยวหมายเลข2 1 2 3หันมาเลย
อันที่สองคืออะไรนะครับเดี๋ยวนะ ไปเล่าผมขอโทษเมื่อกี้ผม
ข้าวหมายเลข1
เฮ้ย เราจะแบบนี้ทุกครั้งที่เราเล่นเกมแบบนี้ไม่ได้นะ
สอง
แล้วแฟนคลับช่วยบอกด้วยนะว่าถูกไม่ถูกนะข้าวหมายเลข1 ก๋วยเตี๋ยวหมายเลข2 1 2 3ชอบกินข้าวเหมือนกัน
โอเค โอเคครับ
ครับ
สุด
ใช่เลยครับ
ผม
ยอดนะไม่ถนัด
เพราะว่ากินข้าวแล้วอิ่มกว่าก๋วยเตี๋ยว
อิ่มครับใช่
เส้นไม่ถนัดเส้นสุดยอดเฮ้ยเตรียมกันมาเนี่ยเฮ้ย
เน้นอิ่มครับเน้น
ไม่เชื่อ
เพิ่งรู้เมื่อกี้นะครับ
อิ่มเน้นอิ่ม
เอาอีกข้อไม่เชื่อข้อที่สอง
ได้เลยครับ
ได้
ข้อที่สอง ความชอบเกี่ยวกับ ฤดูแล้วกัน ฤดู นะคะ ฤดูร้อนหมายเลข1ฤดูหนาวหมายเลข2 1 2 3
แต่ผมว่าทุกคนที่อยู่เมืองไทยอ่ะถ้าชอบ
ไม่น่าจะชอบ
ฤดูร้อนอ่ะ
หนาว
แปลกแล้ว
น่าจะแปลกอยู่ครับ
ถ้าข้อต่อไปวิสองข้อนะชอบ แนวเพลงแล้วกัน
โอเค
แนวเพลง หมายเลข1เพลงไทยหมายเลข2เพลงสากล1 2 3
หมายเลขหนึ่งเพลงไทยหมายเลขสองเพลงสากล
ผมรู้ว่าเขาจะตอบอะไรแต่แล้วก็รู้ว่าคำตอบไม่น่าตรงกันด้วย
ใช่ไหม เอาใหม่1 2 3
จริงๆแล้วชอบทั้งสองสไตล์เลยครับ
ต่อ
ใช่แต่คุณจะชอบฝั่งเกาหลีมากกว่าไง
มันก็ ใช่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 
เออ
ไม่เป็นไรข้อเดียวเราไม่ถือว่าผิดนะคะความชอบไม่เหมือนกันได้ไม่ติดทีนี้อีกข้อหนึ่ง สัตว์เลี้ยง
โอ้ยสัตว์
สัตว์เลี้ยงหันหลังเลยหมายเลขหนึ่ง หมาหมายเลขสองแมวหนึ่งสองสามหันเลยค่ะ บ้านหนูอ่ะว้าย
แต่นี่รู้กันอยู่แล้วรู้กันอยู่แล้วรู้กันอยู่แล้ว
ใช่ใช่อันนี้เรารู้กันอยู่แล้ว
เพราะว่าชอบคนละแบบอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรเลี้ยงทั้งสองอย่างได้ครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
ครับใช่
ใช่
เอาล่ะข้อต่อไปอันนี้รู้แล้วนะเดี๋ยวห้ามซื้อหมาแมวไปให้เขานะพวกเราอ่ะ แฟนคลับ
โอ้ซื้อได้ครับเอาหมดครับ
แฟน คลับ แฟนคลับข้างรัก
เลี้ยงด้วยกันได้ครับอยู่บ้านเดียวกันได้
ข้อต่อ เขาสามารถเลี้ยงด้วยกันได้เขาสามารถเลี้ยงด้วยกันได
หมากั้บแมว
เอางี้ นิสัยถ้าสมมติว่ามีสองข้อนี้ คุณหันสิคุณหันดิ นิสัยความชอบถ้าสมมติว่าให้แบบเลือกคู่ ให้เราแบบเลือกคู่ ระหว่าง หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งสายเปย์หมายเลขสอง ขี้อ้อน
ชอบสายเปย์หรือขี้อ้อนใช่ไหมฮะ
ชอบแบบไหนใช่หนึ่งสายเปย์สองสายอ้อนโอเคหนึ่งสองสาม เอาอย่างนี้มุดลำโพงแล้วไม่ไหวแล้วจริงเขินเขินจริง
เงินปล่อยให้เราหามาเปย์เธอดีกว่า
พูดง่ายๆว่า จะเปย์จนกว่าจะรัก เปย์ไปเรื่อยๆเปย์ไปหนักๆนะคะเปย์แบบสาวบ้านนี้